สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Prowza Crazy นะคะ อันนี้เป็นชื่อใหม่นะคะที่แต่งขึ้นเองนะ วันนี้พราวนะคะจะมารีวิวสกุชชี่นะคะ คือเพื่อนพราวไปทำเอานะ ไปทำแบบเขาเหมือนเขาเพิ่งจะเริ่มทำนะคะ ก็ทำยังไม่ค่อยเป็นหรอกเนาะเขาทำจากฟองน้ำเนาะก็เลยซื้อมาอุดหนุนเขาสักหน่อยนะ อันนี้นะคะ นี่นะคะเป็นคล้ายๆขนมเค้กนะคะ มีไส้ช็อกโกแลตนะสักอย่างนี่แหละ นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะออกมากัน เขาก็เพิ่งทำนะ อันนี้เขาขายยี่สิบบาทนะคะ ถ้าใครสนใจคอมเมนต์ใต้ล่างเลยนะ เดี๋ยวพาไป ถามเพื่อนให้นะคะ นี่แป๊บนึง นี่ค่ะ หอมนะ เฮ้ยหอมจริง หอมจริง อันนี้ อันนี้ไม่ได้โกหก อันนี้หอมจริง อุ้ยตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ค่อยแห้งนะคะ เขาเพิ่งทำเลย นี่ เดี๋ยวกดให้ดู บีบบีบ ไม่ค่อยสโลว์สักเท่าไหร่นะคะ เนี่ย ถ้าดูดีๆ มันจะกลายเป็นเหมือน มันจะรู้เลยว่าเป็นฟองน้ำ อันนี้ก็กะจะสะสมอยู่นะ เนี่ย ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวพาวจะ ไอ้นี่บอกบอกเพื่อนให้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย พบกับ Prowza Crazy ในตอนหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ